สวัสดีครับทุกคนวันนี้นี่คือคลิปแรกของช่อง 9kyusen นั่นเอง แล้วก็ เผื่อใครที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผม ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่คือช่องใหม่ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงมาเปิดช่องใหม่ ใครหลายคนก็น่าจะเห็นจากช่องของผมช่องหลัก แล้วก็ช่องรอง เผื่อใครที่ตามมาช่องนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นใหม่ในช่องนี้ ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมามันมีหลายเรื่องมากที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกๆคนได้ฟัง คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานมากและอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก สวัสดีทุกๆคน ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่ ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคน คือผมอยากจะมาบอกทุกๆอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ผมหายไป ผมได้โดนแฮ็กอีเมล ผมโดนแฮ็กอีเมล เรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่าจะประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมามันเกิดขึ้น มันเป็นเพราะว่าผมโดนแฮ็กอีเมล และมันลามไปถึง ตอนแรกช่องของผมมันยังไม่หายไป แต่มันน่าจะเกิดขึ้นตอนที่ผมกำลังหลับ ช่องผมไม่สามารถกู้คืนได้ ผมไม่สามารถกู้อีเมลของผมได้ ช่องที่ทำมาเกือบ 6-7 ปี น่าจะประมาณ6กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ผมยังอยู่ป.5 จนถึงตอนนี้ มันได้หายไปหมดแล้ว มันเป็นเรื่องที่เศร้านะ เอาตรงๆเป็นเรื่องที่ผมเศร้ามากๆ ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะโดนแฮ็กเหมือนคนอื่นๆ เหมือนช่องยูทูบเบอร์คนอื่นๆ และตัวเองก็โดนกับตัวแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ผมไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อีเมล และถ้าผมได้อีเมลผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ช่อง เพราะว่ามันได้หายไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิป ผมก็เลยหายไปอีก ถ้าทุกคนได้ search ช่องก้าวกิตินัน ทุกคนอาจจะเห็นเพื่อน อาจจะเห็นผมในช่องเพื่อนของผม ช่องคนอื่นๆที่ collab ด้วย แต่มันอาจจะไม่ได้เห็นช่องผม มันคือแบบไม่ได้เห็นเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือช่องที่2ใช่ไหม หลังจากที่ผมโดน ช่องแรกไปผม กะว่าผม จะมาปักหลักอยู่ที่ช่องสำรองนั่นก็คือช่อง 9 kyusen ไม่ใช่ช่องนี้นะ อีกช่องหนึ่งช่องก่อนหน้านั้น มันเริ่ม โดนเมื่อวาน เอาตรงเลยผมเริ่มโดน เมื่อวานตอนเย็นๆ มันบอกว่า ลงชื่อเข้าใช้ไม่สำเร็จ โดนละเมิดถูกลบนั่นแหละ ตอนแรกผมยื่นอุทธรณ์ไปทาง YouTube ผมคิดว่าน่าจะใช้ เวลาวันสองวัน เขาก็น่าจะส่งอีเมลกลับมาแต่ ภายในเวลาสักครึ่งชั่วโมงไม่ก็1ชั่วโมงนี่แหละ มันส่งอีเมลกลับผมมาว่าตอบกลับ ส่งอีเมลตอบกลับผมมาว่า คุณไม่สามารถได้ช่องของคุณคืน เนื่องจากละเมิดเกณฑ์อะไรสักอย่าง ผมไปละเมิดอะไร ผมไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาช่องก็มีแต่คลิป Minecraft คลิปเกมอื่นๆ คลิป Minecraft ส่วนมากจะเป็นคลิป Minecraft มัน เป็นเรื่องที่หนัก เอาตรงผมหนักมากๆ มันเป็น ผมไม่สามารถกู้อะไรได้กลับมาเลย เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเล่าตั้งนานแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนตั้งนานแล้ว แต่ ก็ไม่มีโอกาสได้บอก แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยผม ได้เริ่มต้น อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่ง ในช่อง 9KYusen ถ้าถามว่าทำไมผมถึงยังใช้ ชื่อ 9KYusen ก็ ผมไม่รู้สิ ผมไม่รู้ว่าจะเอาชื่อไหนแล้วนะ ผมก็เลยเอาชื่อเดิมมันนี่แหละ ก็สามารถกดติดตามช่องใหม่ได้นะครับ อันนี้คือ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เป็นการเริ่มต้นที่ดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องใหม่